Preview. Preview. Preview.
เจอคนเนี้ยฟินเลย บอกตรงรักจุงเบย อยากอวดทุกคนเลย ว่าพบเจ้าของหัวใจต้องลองเช็คอินละ อยู่ตรงเนี้ยมองตา มีเธอทุกเวลา นี่แหละที่เรามานานคอยมานานเธอคนเดียวไม่ต้องการใคร
กูนะเจอสาวสุดยอดอะ
อืมอืม
ไม่สนใจสาวกูเลยเหรอวะ
แล้วไงวะ
เป็นเกย์เปล่าวะเพื่อน
เฮ้ยไม่ใช่ไม่ใช่ควงสาวให้ดูเลย
เออแกคนที่ฉันให้เฟซไปอะว่าไง เออถึงไหนแล้ว
เจ๊ขอบอะนะ
คุยกันบ้างยัง ได้เบอร์ยัง
มีบ้าเหรอ
แหมเขินถึงไหนแล้วเล่าให้ฟังบ้างดิ
วิ วิก็เขาก็น่ารักดีนะแก
หรอ
แล้วก็ เฮ้ยวันวันเสาร์อาทิตย์เนี้ยเออเขานัดไปเจออะ
ก็ไปหาดิดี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 
แก
อะไร
ช่วยหน่อยดิ
ช่วยอะไร
วิไปแทนเราหน่อย
ไม่เอา
นะนะนะ
ไม่
นะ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 
ทำไมฉันต้องไปแทนแก
วิก็เราไม่กล้าไปเจอเขาอะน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 ะ
จะให้ฉันไปเป็นแฟนเขาแทนเหรอ ไป เราไปเป็นแฟนเขาให้
เหรอ
เฮ้ยจริงใจหน่อย
วิแกน่ะ เอาไงดีอ่ะนัดเสาร์นี้เอาไงดีอะอืม โอ้ยเพื่อนก็ไม่ช่วยอ่ะทำไงดีอ่ะ อืม โอ้ย ต้องไปเองแล้วสิ โอ้ย
ไม่เห็นเหมือนในรูปเลยวะ
เออใช่ เจคอบค่ะ
ไม่ใช่ครับ ผมเล็บขบครับ
เฮ้ยในสามวะ
ไม่ต้องพูดเลยกูเพิ่งโดนผู้หญิงหลอกมาเนี่ย กูไม่เอาแม่งแล้ว
เฮ้ย เชี่ย
ได้ยินไหม หัวใจฉัน นั้นกำลังบอกรักรักเธออยู่แต่ฉันไม่อาจจะเปิดเผยใจออกไปให้ใครได้รู้ ได้ยินไหม หัวใจฉัน ยังคอยอยู่ตรงนั้นให้เธอเปิดดู และหวังเพียงเธอจะรู้ ว่าคนคนนี้รักเธออยู่ได้ไหมขอให้เธอรู้ สักวันหนึ่ง